สวัสดีครับพี่มินมิน ไปทุกคน ทุกคนจบเกมนี้เดี๋ยวไปเล่น Roblox กันนะทุกคน เตรียมตัวเข้า Roblox ได้เลย
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ถ้าเสียงพัดลมมันสะท้อนหนูขอโทษด้วยนะ
ครับผม
เตรียมตัวศัตรูกำลังใกล้เข้ามา
แย่วอ้าว
มีสองตัว
มีตัวเหรอ
ได้ปืนแล้ว
เห็นเดี๋ยวครับรอหน่อยเราจะไม่สู้ใช่ไหมพี่
ใครโดนอ่ะ เพื่อนโดนแล้ว
Double kill.
พี่ให้ตายเออไม่มีปืน
ไปที่คลังแสง ขอของหน่อย
พี่ทำไมหนูเล่นใน iPad แล้วมันเสียงดังจังวะ
ฮะ อะไรนะ
หนูเล่นใน iPad แล้วมันเสียงดังมาก
อ๋อ
พี่วันที่เจ็ดกรกฎาคมพูดโทรหาพ่อก่อนนะพี่
โอเคพี่ โทรหาพ่อก่อนเลย แป๊บเดียวใกล้จบละ เดี๋ยวเราได้ไป Roblox ละ
ขอของหน่อย
เหลืออีกสี่สิบตัวละ แป๊บเดียวนะสี่สิบตัว เดี๋ยวผมเก็บหมด map เลย
หนูน่าจะ
Triple kill.
เดี๋ยวนี้เพิ่งกลับมาเล่นเองเกมใน iPad ตก
Quadra kill.
ดูไอ้นี่อจอไอทีไออะไรวะไอ
โอ้มีสองตัวตรงนี้โดน
ดูแต่ไอที
มันยิงใครวะ
กระสุนลั่นหรือเปล่า โอ้
Dominating.
จะรั่ว
Unstoppable.
เอออยากจัด
Rampage.
ตายแล้วพี่หนูไม่ได้เอาทัศยะ
พี่ ซี แปดแสนแปดหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด ห้า ชื่อใน Roblox พูดเหงามาก
เอามาเหรอเดี๋ยวมาเล่น Roblox กัน เดี๋ยวมาเล่น Roblox กันูนะต่อแป๊บนึงเดี๋ยวจบเกมนี้ก่อนเดี๋ยวไปเล่น
เดี๋ยวหน
Roblox อะ
เดี๋ยวหนู
เล่นเก้าสิบเก้าคืนกัน เอาตัวรอดเก้าสิบเก้าคืน add มา add มาชื่อช่องอ่ะ add add ชื่อช่องมา เห็นไหม The Mask สองสองเจ็ดสอง ตามชื่อช่องเลย add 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 ชื่อช่องมาเลย add ชื่อช่องมาเห็นไหมเห็นไหม เห็นข้างบนไหม The Mask แล้วก็สองสองเจ็ดสอง add มาเดี๋ยวไปรับเดี๋ยวไปรับ พี่เจอแล้ว หัวแตกไปดิ แอดมาเอ้ยข้างหลัง
กิลคูดาวอยู่
อุ้ยมันวิ่งเร็วจังวะ
เอามันหายไปไหนแล้ววะ
มันวิ่งเร็วมากพี่
Killing spree.
เฮ้ยใครยิงอ่ะ
ไม่รู้
เฮ้ย อุ้ยมันหนีมันวิ่งเร็วมันวิ่งเร็วทุกคน โอ้ยยิงไม่โดนอืมจังหวะนี้ยิงไม่โดน คืออะไรอ่ะ ใครยิงวะ ยิงไม่หยุด
พี่วันที่เจ็ดกรกฎาคมพูดมาแล้วจ้า
โอเคจ้าใกล้จบแล้วจ้า
Spree.
เหลือยี่สิบตัวจ้า ใครขับรถอะเพื่อนเหรออ๋อเพื่อนขับรถ
อืม
เฮ้ยมีไอวอลข้างหน้าครับผม มีไอวอลอยู่ข้างหน้ามีตัวอยู่ข้างหน้าครับผม
เราควรจะเกิดนี้ใช่ไหม
ดาวหนึ่งครับผม แตกหนึ่งครับผม
Killing spree.
ดาวหนึ่งครับผม
Killing spree.
แตกอีกหนึ่งครับผม เฮ้ยหายไปไหนตัวนึงอ่ะหายหายหายมีสี่ตัวหายไปไหนตัวนึง
เราขอคิวหนึ่ง
ดาวอีกหนึ่งครับผม
Killing spree.
พี่เราขอตั้งคิวแบบว่าไหม
ดาวอีกหนึ่งครับผม
Killing spree.
มีอีกเมื่อกี้มันวิ่งไปไหนไม่รู้ตัวนึงอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
มันวางไอ้วอลแล้วมันวิ่งไปไหนไม่รู้อ่ะ ยังไม่หมดนะ
คนจริงโออยู่แล้วหรือเปล่า
พี่วันที่เจ็ดกรกฎาคมพูดเมื่อกี้มีคนชุบกันอะพี่
นั่นไงนั่นไง ใช่ไหมมีคนชุบกันใช่ไหมเมื่อกี้
Team Wipeout.
กี่คิวแล้ววะน่ะ
ไหนวะ อยู่บนป้อมเหรออยู่ไหนอ่ะ ดาวครับผม
Killing spree.
พี่หนูได้แค่หนึ่งคิว
<laughs> ผมได้สิบหกคิวแล้วพี่ ผมได้สิบหกคิวแล้วนะ ทำไมพี่ได้แค่คิวเดียวอ่ะ
แย่ง แย่งกันมาสุดๆ รู้สึกว่าจะก็เสียงข้างบ้านเรียก
เหลือเก้าตัวละ ให้พี่เขายิงบ้างผมยิงไปสิบหกแล้ว
เลยยังไม่คิวเลย
นั่นอยู่ตรงบ้านนั่นแหละพี่อยู่ตรงบ้านนั่นแหละตัวหนึ่งผมยิงโดนอยู่เมื่อกี้อ่ะ ตายแล้วเหรอ
พี่มันชอบ ไอ้พวกบอทมันชอบไปอยู่ตรงคลังแสงกัน
นั่นไงตายแล้ว เหลือเจ็ดตัวละ
ใช่ ถ้ามันหากุญแจมาเปิดกันเองได้นี่ หนูว่าตั้งแต่ เปิดเต็มเมืองเลย
อ้าววงอยู่ข้างหน้าด้วย โอ้เหลือแปดตัวทุกคน ยิงยับโอ้ยิงกันยับข้างหน้ายิงกันยับ
เจ็บแล้วเนี่ย ไหนวะ
เหลือเจ็ดเหลือเจ็ดมันอยู่ไหน
ในวันเศร้าๆก็ยังมีเกมให้เล่นวะ
เอ๊ะ มันหายไปไหนหมดอะทุกคนสามตัว
ไม่รู้
สามตัวนี้บอทหรือคนน่ะ
บอดนะมันก็
บอทหรือคน ไม่เห็นใครเลยเนี่ยวิ่งมาตั้งนานนะทุกคน
เออ พี่แล้วที่ตัด
วางประตูวาร์ปแล้ว
คืออะไรวะ
ใครเปิดประตูวะ
หนูไม่ เล่น หนูเพิ่งกลับมาเล่น
อืม ไม่เจอใครเลยเฮ้ย สามตัวมันอยู่ไหนสามตัว อยู่โรงงานหรือเปล่า
พี่ นี่มันคือ skill เหรอ
ฮะ
เนี่ยไอ้แต่อันเนี้ยคืออะไร skill อ่ะ
เพิ่มเลือดไงพี่เอาไว้เพิ่มเลือด เอาไว้เพิ่มเลือดเฮ้ยพี่มีไอ้วอลอยู่ข้างหน้าผม
เออ
ใช่ดาว
Killing spree.
มีไอ้วอลอีกไอ้วอลขาวอีกตายตายหมด ไปทุกคนไป Roblox กัน
อืม
ใครจะเล่น add มาเลยเด้อ ใครจะเล่น add มาเด้อ พี่โอกุรุเล่น Roblox ไหมไป Roblox กันพี่โอกุรุ